ค่ะมาอยู่กับยินกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงใหม่ ของเรานะคะนั่นก็คือ พูดผิดๆนั่นก็คือ Yean cast เกมนะคะ คือช่วงนี้นะคะเราก็จะมาดู Yean cast เกมกัน ก็เกมแรกที่เราจะเล่นนะคะ ก็คือเกม อะไรดีอะ ก็ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็เมนมาได้นะคะ วันนี้เราจะเล่นเกม นี่ไหมเปียโน นะคะ ก็ โหลดฟรีได้นะคะที่ Play Store เนาะ สามารถโหลดได้เลย เพลงแรกนะคะที่เราจะเล่นก็คือเพลงที่ช้าที่สุดก็คือเพลงที่1เลย กับเพลงที่34ที่คิดว่ามันเร็ว นะ เดี๋ยวเรามาเล่นเพลงที่1กันก่อน นะคะ ก็เราจะขอไม่พูดอะไรเนาะ เริ่มค่ะแต่ยินบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดเราได้เจ้าตัวดาว หรือว่า เจ้าตัวนี้อะค่ะ เจ้าตัว เนี่ยนะ ไอ้ที่มันเป็น ดาวตรงเนี้ยนะคะ ตรงมองไม่เห็นนะ โอเค วิ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ถ้าเกิดเราได้ดาวเยอะ ถึง2อัน1อัน2อัน3อัน มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ แป๊บนึงนะคะ เสียงมันเข้าไปข้างในไหมอะ ไม่รู้ โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยค่ะ เราจะไม่ขอเปิด เราจะขอไม่เปิดเสียงดังมากนะคะ เสียงยินตอนนี้อาจจะเบาเนาะ เพราะเราไม่ได้พูดในไมค์นะคะ เนี่ยค่ะพอได้ดาวแล้วมันก็จะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ อุ้ย โอเคก็ประมาณนั้นนะคะ ต่อไปเราจะมาเล่นแบบเร็วกัน ก็เอาเลย มาลองเล่นกันเลยค่ะ มันเร็วมากเลย อุ้ย ใหม่นะคะ
โค้ชมาด้วยนะคะคุณผู้ชมรู้จักค่ะต้อนรับเก่งมากเลยนะคะน้องเพชร
ได้ยินเสียงกดหน้าจอไหม
อันดับที่หนึ่งรองอันดับที่หนึ่งก็คือน้องพรีมใช่ไหมคะ
ไม่ถนัดนะคะเพราะว่ายืนเอาผ้าห่ม มาบังเสียงพัดลมอยู่เนาะเลยไม่ได้ยิน
แต่ละคน
เอ้ยเลยไม่ถนัด
ว่าก็ผ่านผลไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีความรู้สึกยังไงกับซิงเกิลนี้บ้างคะ
ได้ยินเสียงกดหน้าจอไหม
ค่ะเงินทำอะไรดีคะ
โอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ